วันนี้เรามาดูคลิปเต็มของแปรงสีฟันกันนะครับ ว่ากว่าจะได้ปลาเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะ แอคตัวนี้จะเป็นจมโคลงนะกอทราย เดี๋ยวเรามาดู action กันอีกทีนึง วันนี้ก็ค่อนข้างหาตัวยากนะครับ ปกติจะมีตัวมาไล่ให้ชื่นใจหน่อย นี่เงียบเลย
อุ้ย อุ้ย แหกตามา เฮ้ย เห็นคนก่อน หายตัวใหญ่ด้วยเด ทำไมมึงไม่กัดตั้งแต่ตรงนู้นน่ะ มากัดอะไรตรงนี้อ่ะฮะ เฮ้ย
ตกได้ไม่นานครับ ฝนลงเม็ดนะ โอ้โห เม็ดหนาด้วย งานนี้เราต้องไปหาที่พักก่อน เรามาต่อที่คลองดำเนินสะดวกนะ ที่นี่น่าจะมีตัวหน่อย
นี่ เอ้ยเอ้ย ตกแล้ววะ เอ้ยโอ้โห แม่งเดือดการ เฮ้ย ไม่ถนัดนะตรงเนี้ย ตียาก ขันแม่งสั้นด้วย ถ้าเจอที่สูงนี่ยากเลย ไอ้นี่ก็เอาจะเอาให้ได้เหมือนกันนะเว้ย ต้องยกยก ยกยกก็พอ ยกก็พอ ยกก็พอ กัดไม่โดนวะ แม่งยังอยู่ตรงนั้น โอ้โห เออเออ โอ้โห เดี๋ยวดิ นะครับน้องๆฮัลโหล คอลเกตเดี๋ยวลบกันนะ โอเคไป